อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด รับศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารี หลังการนำเสนอของพิธีกรศิลาศักดิ์สิทธิ์ถูกเผยโฉมออกมาจากกล่องคริสตัลที่ปิดสนิท ทันใดนั้นผู้คนรอบข้างต่างสัมผัสได้ทันทีว่ามีอักษรรูนสีฟ้าผุดขึ้นรอบตัวยังไม่พอ เมื่อรูนเริ่มหลุดออกมามากขึ้นชั้นอากาศก็เริ่มถูกกลั่นตัวเป็นน้ำคล้ายกำลังจะเกิดเม็ดฝนห่าใหญ่ในไม่ช้า พิธีกรรีบปิดกล่องคริสตัลทันที กล่องคริสตัลนี้เหมือนจะมีฟังก์ชันพิเศษเมื่อปิดลงอักษรรูนจากศิลาศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เล็ดลอดออกมา แต่ที่หลุดออกมาแล้วยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศ เป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าสิ่งนี้ไม่มีทางเป็นของปลอมอย่างแน่นอน และการแสดงเมื่อครู่มันทำให้ผู้คนเริ่มตื่นตัวบังเกิดความปรารถนาที่จะได้ครอบครองมันศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีเริ่มเปิดราคาประมูลที่ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญพลังงานและการเสนอราคา แต่ละครั้งต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญพลังงานเริ่มได้ ชั่วเวลานี้ตัวเลขบนจอขนาดใหญ่เริ่มวิ่งอีกครั้ง ฉินเฟิงเฝ้ามองดูตัวเลขที่กระโดดฮวบกระโดดฮวบใส่ราคาอย่างไม่ลังเล สามหมื่น ล้านเหรียญพลังงาน ณ ขณะนี้คนอื่นๆที่กำลังเสนอราคาประมูลหลังจากป้อนเลขลงไปก็ได้รับข้อความที่ต่างจากทุกที่ ติดติดขออภัยราคาที่คุณป้อนต่ำกว่าราคาประมูลในปัจจุบัน และเมื่อก้มลงมองอีกทีพวกเขาก็พบว่าตัวเลขบนจอได้เปลี่ยนเป็น สามหมื่น ล้านเหรียญพลังงานแล้ว เป็นฝีมือของคนจากห้อง วี ไอ พี อีกแล้ว คนอะไรร่ำรวยชะมัดนี่เพิ่งจะเริ่มต้นก็อัพราคาสูงถึงขนาดนี้ ไม่มีทางสละศิลาศักดิ์สิทธิ์ก้อนนี้สำคัญต่อฉันมากจะไม่ยอมยกให้เด็ดขาด ว่าแล้วคนบางกลุ่มก็กัดฟันเสนอราคาอีกครั้งฉินเฟิงมองไปยังผู้คนเหล่านั้นที่ยังคงมุ่งมั่นแข็งขันและเริ่มป้อนตัวเลขลงไปอีกที เขาไม่ต้องการที่จะเสียเวลาต้องมาเติมทีละหนึ่งร้อยล้านเพราะสำหรับฉินเฟิงสิ่งที่มีเหลือเฟือที่สุดคือเงิน ห้าหมื่น ล้านเหรียญพลังงาน ราคาพุ่งปรี๊ดอย่างก้าวกระโดดอีกครั้งช่วงเวลานี้คนส่วนใหญ่พอเห็นราคาก็ได้แต่ยอมรับความพ่ายแพ้ พิธีกรอ้าปากค้างก่อนกล่าวด้วยความตื่นเต้น ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติจากห้องหนึ่งถึงแปดสิบห้าได้เสนอราคา ห้าหมื่น ล้านเหรียญพลังงานยังมีใครเสนอให้มากกว่านี้หรือไม่ ชายคนหนึ่งที่นั่งในที่นั่งธรรมดาปรากฏร่องรอยของความเกลียดชังฉายวาบบนแววตาเขาชายคนนี้คือหลิวฮังเป็นคนที่เพิ่งมีเรื่องกับฉินเฟิง หลิวฮังมีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล เอ เขาเป็นผู้นำตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณแต่เนื่องจากตระกูลของเขาฝึกฝนวิชามาร ดังนั้นปลีกตัวออกห่างจากฝูงชนอาศัยอยู่อย่างสันโดษไม่ค่อยปรากฏตัว และเพราะพวกเขาไม่ค่อยได้ต่อสู้กับกลุ่มเลเวล A คนอื่นๆบ่อยนักทำให้หัวหน้าตระกูลที่ครองตำแหน่งมาช้านานบังเกิดความรู้สึกหยิ่งทะนงคิดว่าตนอยู่เหนือผู้คนทั้งปวงเมื่อมาที่นี่แม้เขาจะทราบดีว่ามีคนแข็งแกร่งอยู่มากมายเหมือนดั่งก้อนเมฆ แต่เขาไม่เคยหวาดกลัวใครเลย อย่างไรก็ตามเข้าตัวไม่เคยคิดฝันว่าจะถูกเลเวลบีคนหนึ่งเหยียบหัวอย่างกระทันหันหลิวฮังยอมรู้สึกไม่พอใจแต่คงนึกไม่ถึงเช่นกันว่าเลเวลบีที่ว่ามันแผ่นเหล็กขนานแท้ หมายเลขห้องนั่นมันเจ้าเด็กคนเมื่อกี้ไม่ใช่หรอดีล่ะฉันจะทำให้แกต้องกรีดเลือดออกมา หลิวฮังจดจำหมายเลขห้องของฉินเฟิงได้ทันทีเขาสะบัดสะบัดมือที่บาดเจ็บก่อนเริ่มป้อนราคา ห้าหมื่นหนึ่งร้อย ล้านเหรียญพลังงานมีคนเสนอราคา ห้าหมื่นหนึ่งร้อย ล้านพิธีกรตะโกนอีกครั้งหมายเลข หนึ่งขีดแปดห้า เพิ่มราคาให้เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญพลังงาน ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน มีใครต้องการเสนอราคาเพิ่มอีกหรือไม่ ฉินเฟิงกดเสนอราคาซ้ำซ้ำเพิ่มมันทีละ หนึ่งพัน ล้านเหรียญพลังงานจนไม่นานราคาก็พุ่งไปถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านอย่างไรก็ตามหลิงฮังยังคงไม่ยอมเลิกกล้าเขาเสนอเงินเพิ่มหนึ่งร้อยล้านทุกครั้งที่ฉินเฟิงเสนอราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญพลังงานแขกผู้มีเกียรติหมายเลข เจ็ดหนึ่งสองหก เสนอราคาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านฉินเฟิงเริ่มขมวดคิ้วปลดปล่อยพลังสมาธิกวาดวูบไปทันทีหมายเลข เจ็ดหนึ่งสองหก ตกอยู่ในสายตาของฉินเฟิงแท้จริงแล้วเป็นคนที่เคยมาหาเรื่องเขานั่นเองดูเหมือนอีกฝ่ายแค้นฝังใจและต้องการเอาคืนตนเองจริงอยู่ว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านไม่ใช่ขีดจำกัดของฉินเฟิงแต่อีกฝ่ายเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณแบบนี้ยิ่งไม่จำเป็นต้องใช้ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีเมื่อคิดได้แบบนี้ฉินเฟิงก็แสยะยิ้มเย็นและไม่เสนอราคาเพิ่มอีกต่อไป ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านยังมีใครต้องการเพิ่มราคาอีกหรือไม่มีอีกหรือเปล่าพิธีกรหันมาทางห้องหมายเลข หนึ่งขีดแปดห้า คนอื่นๆเองก็เหมือนจะใช้พลังสมาธิเข้าตรวจสอบเช่นกันทว่าห้อง วี ไอ พี สามารถป้องกันพลังสมาธิได้ดัดงนั้นคนเหล่านี้ไม่ทราบการเคลื่อนไหวของฉินเฟิงจึงล้มเลิกการตรวจสอบไป ตัวเลขบนหน้าจอไม่ขยับอีกและกลายเป็นการนับถอยหลัง สามสิบ วินาทีแทน ราคาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญพลังงานครั้งที่หนึ่งเวลาเริ่มนับถอยหลังไปเรื่อยจนมาถึง ยี่สิบ วินาที สีหน้าที่แต่เดิมสะใจของหลิวฮังบัดนี้เริ่มกลายเป็นแข็งกระด้าง ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญครั้งที่สอง เวลาเริ่มนับถอยหลังไปเรื่อยหนึ่งศูนย์ เก้า แปด เม็ดเหงื่อเริ่มแตกพลั่กบนใบหน้าของหลิวฮัง เอาจริงๆ เขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้น มากสุดมี สี่หมื่น ล้านเหรียญพลังงานคือสมบัติทั้งหมดที่เขามี แต่เขากลับเสนอราคาประมูลครั้งแล้วครั้งเล่า จนตอนนี้เพิ่งรู้สึกตัวว่าเริ่มผิดแผน กลับกลายเป็นการจุดไฟเผาตัวเอง ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญพลังงานครั้งที่สา เวลาล่วงเลยเข้าสู่หนึ่งวินาทีสุดท้าย อย่างไรก็ตามในตอนนั้นเอง ตัวเลขบนหน้าจอขนาดใหญ่ก็กระโดดขึ้นอีกครั้ง ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านเหรียญพลังงาน เป็นฉินเฟิงที่เสนอราคาเพิ่มในตอนท้าย ฟู่ หลิวฮังผ่อนลมหายใจยาวหัวใจเขาที่แทบพุ่งทะลุคอหอย ในที่สุดก็กลับมาอเนกกายพิงพนักเก้าอี้ใบหน้ากลายเป็นซีดเซียว ขอบคุณสวรรค์ที่อีกฝ่ายยังยอมเสนอราคา มิฉะนั้นผลลัพธ์ที่ตามมาคงยากจะคาดเดา แม้หลิวฮังไม่เห็นใครอยู่ในสายตา แต่คลับมังกรดำหน้าหวาดกลัวมาก เขาตระหนักดีว่าหากตนไม่สามารถจ่ายเงินนั่นได้ ชีวิตอาจมาถึงจุดจบ และเขาก็ตระหนักดีเช่นกันว่าฉินเฟิงต้องการของสิ่งนี้จริงๆ แต่กลยุทธ์นี้เล่นเอาเขาตกใจกลัวแทบตาย หากคิดเล่นตุกติกอีกมีใครรับประกันได้ไหมว่าฉินเฟิงจะเสนอราคาต่อ หลิวฮังคนหนึ่งละที่ตอนนี้ไม่กล้าแล้ว ในที่สุดราคาก็หยุดลงที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านเหรียญพลังงาน ฉินเฟิงเป็นผู้คว้าศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีไปครอง จากนั้นศิลาศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกนำลงจากเวทีประมูล สินค้าอีกรายการถูกนำขึ้นแทน ในระหว่างที่คนอื่นๆกำลังจดจ่ออยู่กับรายการประมูล คนคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นในห้อง วี ไอ พี ของฉินเฟิง เป็นนายพลคนเดิมที่ก้าวเข้ามาหยุดหลิวฮังกับเขาไม่ให้ต่อสู้กันก่อนหน้านี้ มิสเตอร์ขอแสดงความยินดีที่ชนะประมูลรายการนี้ เชิญคุณตรวจสอบมันได้ ฉินเฟิงพยักหน้ารับเอากล่องคริสตัลมาและเปิดมัน ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีก็อยู่ในมือของฉินเฟิง แต่ภายใต้แรงกดดันจากพลังสมาธิของเขา มันกลับไม่ปลดปล่อยกลิ่นอายเหมือนคลื่นทะเลขนาดยักษ์ออกมา ดูเหมือนว่าอักษรรูนทั้งหมดจะถูกสะกดเอาไว้ในหินโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามในพลังสมาธิของฉินเฟิงยังสามารถรู้สึกได้ถึงอักษรรูนนับไม่ถ้วนที่อยู่ข้างในมัน ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีแม้มีขนาดไม่ใหญ่เท่ากับสองก้อนที่ฉินเฟิงเคยได้รับ แต่ดูเหมือนมันจะมีจิตวิญญาณที่มากกว่า ไม่เลวนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ ฉินเฟิงกล่าว จากนั้นก็มอบแหวนมิติให้กับนายพลแห่งคลับมังกรดำ และเงินที่อยู่ข้างในเป็นจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านเหรียญพลังงานเป๊ะ สำหรับอุปกรณ์รูนมิติที่บรรจุมัน ฉินเฟิงถือว่าให้เป็นของขวัญอีกฝ่ายไปเลยแล้วกัน เพราะเมื่อแลกกับการได้รับวัตถุเลเวล S แล้วอุปกรณ์รูนมิติชิ้นหนึ่งไม่นับเป็นสิ่งใด หากเป็นคนทั่วไปเมื่อเห็นเงินที่อยู่ข้างใน เป็นใครก็ต้องใจเต้น แต่สีหน้าของฉินเฟิงกลับดูไม่ใส่ใจเลย เมื่อเห็นแบบนี้นายพลจึงกล่าวออกมาว่า ขอบคุณสำหรับการมาเยือนแขกผู้มีเกียรติท่านนี้ หากยังไม่รีบร้อนจากไปช่วยรออีกสักหน่อยได้หรือไม่ ในไม่ช้าสินค้าปริศนาชิ้นสุดท้ายจะปรากฏขึ้นแล้ว บางทีมันอาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ฉินเฟิงเลิกคิ้วสินค้าปริศนาอย่างนั้นหรือ เจ้าสิ่งนี้ไม่ได้เขียนชื่อไว้ในโบรชัวร์ระบุไว้แค่ว่าเป็นสมบัติชั้นยอด ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดิมฉินเฟิงตั้งใจจะซื้อศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีแล้วจากไป แต่เมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่าย เขาก็เริ่มรู้สึกสนใจขึ้นมาเล็กน้อย ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง สินค้าปริศนา ต่อจากนั้นก็มีอาวุธเทวะอีกหลายชิ้น และวัตถุดิบระดับสูงขึ้นมาประมูล เพียงแต่ไม่มีอะไรที่เหมาะสมกับฉินเฟิง ฉินเฟิงไม่ได้เข้าร่วมการประมูลอีก แน่นอนสิ่งที่อยู่ในงานประมูลนี้ทุกชิ้นล้วนเป็นของคุณภาพสูงหนึ่งในนั้น กระทั่งเป็นอาวุธเทวะเลเวล เอ มันคืออาวุธประเภทกริส และในตอนท้ายมันถูกประมูลไปในราคาสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญพลังงาน ยิ่งไปกว่านั้นบุคคลนี้มิได้อยู่ในห้อง วี ไอ พี แต่นั่งอยู่ท่ามกลางฝูงชน ขณะนี้เขาแสดงสีหน้าตื่นเต้นและยินดีมากๆ ผุดลุกจากที่นั่งไปยังหลังเวทีทันที พลังสมาธิของฉินเฟิงกวาดลงสำรวจกายของฝ่ายตรงข้าม และพบว่าเป็นคนรู้จักอย่างกระทันหัน เจ้าหมอนั่นมันกวนจินห้าวไม่ใช่หรอ ฉินเฟิงมองไปยังใบหน้าอ่อนเยาว์ของอีกฝ่าย ชายคนนี้ดูอายุยังน้อย น่าจะแค่ สี่สิบ ปีเท่านั้น สำหรับผู้ใช้พลังจะสามารถเข้าสู่เลเวล เอ ได้ก็ต่อเมื่ออายุต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ดังนั้นอีกฝ่ายที่อายุเพียง สี่สิบ ถือเป็นอัจฉริยะอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่หมดเพียงเท่านี้ ผู้ชายคนนี้ยังเป็นคนคนเดียวกับที่สามารถดัดแปลงทักษะก้าวแห่งหมอก ให้กลายเป็นวิชาตัวเบาเลเวล เอส ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดทักษะหมื่นภูต และถ้าคำนวณตามเวลาในปัจจุบันอีกฝ่ายน่าจะประสบความสำเร็จแล้ว กวนจินห้าวคนนี้มีความแข็งแกร่งมากในบรรดาพันธมิตรมนุษยชาติทั้งหมดทั้งมวล เขาคือมือสังหารอันดับต้นๆ กวนจินห้าวเป็นมือสังหารดังนั้นตัวตนของเขาจึงเป็นความลับมาก ใบหน้าที่เขาเปิดเผยในครั้งนี้อาจไม่ใช่ใบหน้าที่เผยโฉมในครั้งต่อไป ส่วนเหตุผลที่ฉินเฟิงรู้ว่าเป็นอีกฝ่าย นั่นเพราะกริสในมือของกวนจินห้าว กริสนี้เป็นอาวุธเทวะที่ทรงพลังมากๆ หลังจากกวนจินห้าวได้รับกริสนี้ เขากลับไปยังพันธมิตรฟิลิปปินส์และลอบสังหารผู้ใช้พลังเลเวล S อาศัยอำนาจของกริสทำลายโล่ปราณกำลังภายในของศัตรู และเก็บเกี่ยวชีวิตเป้าหมายได้สำเร็จ ผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้น่ากลัวมาก มันทำให้กวนจินห้าวมีชื่อเสียง นอกจากนี้ยังทำให้ทักษะหมื่นภูตกลายเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง เฉกเช่นเดียวกันกับทักษะลับกลืนดาราที่ในชีวิตก่อนถูกเรียกว่าเป็นวิชามารอันน่าสะพรึง หากไร้ซึ่งทักษะลับกลืนดารา เจ้าของคนเดิมอย่างหลุยหมิงคงไม่สามารถกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าหวาดกลัวได้ เช่นเดียวกับกวนจินห้าวหากไร้ซึ่งทักษะหมื่นภูตคงไม่มีทางสังหารผู้ใช้พลังเลเวล S ได้ ฉินเฟิงกับซางฮันแลกเปลี่ยนทรายทานเวลา หลังจากพบว่าหนังสือทั้งสามเล่มไม่มีอันไหนเหมาะสมกับตัวเอง ทักษะเลเวล S แรกที่เขานึกถึงในใจก็คือทักษะหมื่นภูตนี่แหละ เพราะในช่วงแรกๆฉินเฟิงเคยได้ฝึกฝนทักษะก้าวแห่งหมอกอยู่เหมือนกัน แต่หลังจากได้ครอบครองเทคนิคก้าวมังกร เขาก็ไม่กลับไปฝึกฝนมันอีก ปัจจุบันความแข็งแกร่งของฉินเฟิงเพิ่มพูนขึ้นแล้ว เทคนิคก้าวมังกรไม่อาจตามความต้องการของเขาได้ทันอีกต่อไป ดังนั้นทักษะหมื่นภูตจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ฉันสงสัยจังว่าจะสามารถใช้เงินฟาดหัวกวนจินห้าวให้ยอมคายทักษะนี้ออกมาได้ไหม แต่อย่างไรเสียนี่คือทักษะของเลเวล S ฉินเฟิงไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่คงต้องลองถ้าไม่ได้ผลก็จำเป็นต้องใช้วิธีรุนแรง ระหว่างฉินเฟิงกำลังคิดถึงเรื่องนี้ เสียงของพิธีกรก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชิ้นต่อไปคือการประมูลสินค้าปริศนาครั้งแรกในวันนี้ ทันใดนั้นสปอตไลท์ทุกดวงเปิดพรึบ แล้วหมุนมากองรวมกันเป็นจุดเดียว ทุกสายตาเบนตามและพบว่าในจุดรวมแสงมีพิธีกรสาวกำลังยืนอยู่ดนตรีเริ่มดังขึ้น หญิงสาวที่ดูสง่างามเริ่มก้าวเดิน เป็นฟินิกซ์เพลิง เธอเป็นคนถือมันออกมาด้วยตัวเองงั้นหรอ สมบัติอะไรกันที่มีค่ามากถึงขนาดนั้น ฝูงชนเริ่มเกิดข้อสงสัย ฟินิกซ์เพลิงเป็นหนึ่งในระดับสูงของคลับมังกรดำ ความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล A ด้วยอารมณ์ร้อนแรงทำให้ไม่มีใครกล้ายุ่งกับเธอ ปรากฏตัวครั้งนี้เธอแต่งกายสวยแสดง โด่งงาม ผมสีแดงเพลิงโดดเด่นสะดุดตา ฟินิกซ์เพลิงถือถาดด้วยมือข้างเดียว เดินลงมายังเวทีประมูล จากนั้นยกผ้าคลุมถาดสีแดงออกหยิบอุปกรณ์รูนมิติบนมันขึ้นมา แล้วเธอก็โบกมือบางสิ่งที่เหมือนจะเป็นสีดำร่วงตกลงกับพื้น ตึง เสียงกระแทกดังสนั่นกระทั่งผู้คนยังรู้สึกสั่นสะท้านใต้เท้า จากนั้นกลิ่นอายอันน่าสะพรึงก็ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ และประเด็นก็คือกลิ่นอายนี้น่าหวาดกลัวเกินไป ทว่าผู้คนต่างจ้องมองสิ่งนั้นอย่างไม่อาจละสายตา มันคือเขาแหลมที่มีความยาว สิบ เมตร ทั้งยังมีร่องรอยของเลือดตรงช่วงขอบขอบกลิ่นอายที่เปล่งออกมาทำให้ผู้คนรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง หก พริบตานั้นบังเกิดเสียงคำรามดังออกมาจากวัตถุสีดำนี้ ผู้คนคล้ายเกิดความรู้สึกกว่า นั่นเป็นเสียงคำรามของมังกร มีกระทั่งร่างเงาบางอย่างโผล่ออกมาจากเกล็ดของมัน เหมือนเป็นการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีรูปลักษณ์ของมังกรยักษ์ พิธีกรกล่าวด้วยความตื่นเต้นว่า ทุกท่านสินค้าประมูลในครั้งนี้เป็นตัวตนทรงอำนาจเลเวล S ลงมือด้วยตัวเอง จนสุดท้ายสามารถตัดเขาข้างหนึ่งของสัตว์เทวะเลเวล A มาได้ อื้อหือ ตลอดทั้งห้องประมูลกลายเป็นเดือดพล่าน ยิ่งไปกว่านั้นกระทั่งฉินเฟิงยังจ้องตาค้างมองไปยังเขาข้างเดียวที่วางอยู่ สัตว์เทวะ ไม่คาดฝันเลยว่าสินค้าประมูลชิ้นสุดท้ายจะเป็นเขาของสัตว์เทวะอย่างกระทันหัน ต้องรู้นะว่าต่อให้เป็นสัตว์ร้ายเลเวล S ก็ตาม หากมันคิดจะยกระดับขึ้นเป็นสัตว์เทวะ จะต้องครอบครองสิ่งที่เรียกว่าโอกาสทอง ก็คล้ายกับในกรณีของเขมือบฟ้าในชีวิตก่อนมันทรงพลังมากอยู่แล้ว แต่หลังจากได้รับทรายทานเวลาเขมือบฟ้าก็วิวัฒนาการเป็นสัตว์เทวะ คุณลองจินตนาการเอาเถิดว่ามันต้องใช้โชคถึงขนาดไหน เมื่อมันกลายเป็นสัตว์เทวะต่อให้เป็นเลเวล S ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าตามกำลังรบของมนุษย์ พวกเขาสามารถต่อกรกับจักรพรรดิสัตว์ร้ายในเลเวลต่ำกว่าเท่านั้น แต่หากเป็นสัตว์เทวะมันต้องขึ้นอยู่กับความสามารถด้วย แค่เขาข้างเดียวมันก็เพียงพอให้ผู้คนรู้สึกกดดัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสัตว์เทวะตัวนี้ทรงพลังขนาดไหน ไม่ทราบจริงๆว่าเลเวล S คนนั้นมีของดีอะไรถึงสามารถโค่นสัตว์เทวะลงได้ เมื่อเห็นของตรงหน้าฉินเฟิงบังเกิดความคิดขึ้นมาไม่ว่าอย่างไรตนต้องได้เขาข้างนี้มาให้จงได้ การดำรงอยู่ในระดับเทวะ ถ้านำเขาข้างนี้ไปผสานรวมในมีดกษัตริย์คราม มันจะต้องทรงพลังไปอีกขั้นแน่นอน เวลานี้เราจะทำการเปิดประมูลเขาสัตว์เทวะ เสนอราคาเพิ่มขึ้นครั้งละ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญพลังงาน ครั้งนี้อีกฝ่ายไม่ได้ประกาศว่ามีราคาขั้นต่ำเท่าไหร่ เพราะมันไม่มีความจำเป็นเลยเสนอราคาครั้งละ หนึ่งร้อย ล้าน เป็นแค่วิธีการประชาสัมพันธ์เท่านั้น ตัวเลขบนหน้าจอขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หนึ่งหมื่น ล้าน สองหมื่น ล้าน ห้าหมื่น ล้าน บนหน้าจอใหญ่ตัวเลขวิ่งอย่างบ้าคลั่งพริบตาเดียวพุ่งสูงไปถึง แปดหมื่น ล้าน และตัวเลขยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ฉินเฟิงยังไม่คิดเสนอราคาแรง แม้เงินในมือเขามีมากมาย แต่บางครั้งเจ้าตัวก็ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศอันร้อนแรงเช่นนี้ไม่ได้ ถึงนี่จะเป็นเขาแค่ข้างเดียวของสัตว์เทวะ แต่ในชีวิตก่อนฉันเคยเห็นการประมูลวัตถุดิบระดับเทวะมาแล้ว ครั้งนั้นราคามันพุ่งสูงถึงหนึ่งแสนล้านเหรียญพลังงาน หลังผ่านไปไม่นานราคาของเขาเดียวก็พุ่งสูงถึง เก้าหมื่น ล้าน ช่วงเวลานี้ผู้ที่มีเงินพอจะจ่ายเหลืออยู่ไม่มากอีกต่อไป การเสนอราคาลดลงอย่างต่อเนื่อง กระทั่งตอนเพิ่มราคาผู้คนก็เริ่มระมัดระวัง ราคาในตอนนี้มากพอที่จะทำให้คลังสมบัติของตระกูลเลเวล เอ กลายเป็นว่างเปล่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน อะขึ้นเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านแล้ว มีใครต้องการประมูลอีกไหม ต้องอย่างนั้นสิราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน พิธีกรพยายามตะโกนเร่งเร้า แต่ขณะนี้การเสนอราคากลับช้าลงเรื่อยๆ คล้ายทุกคนเริ่มลังเล และในจังหวะนั้นเองฉินเฟิงก็เริ่มเคลื่อนไหว บนหน้าขอขนาดใหญ่ราคาประมูลทะลุขึ้นมาอีกหลักในพริบตา กระทั่งพิธีกรเองยังต้องร้องเสียงหลง หนึ่งแสนล้านเหรียญพลังงานมีคนเสนอหนึ่งแสนล้านแขก ผู้มีเกียรติห้องหนึ่งถึงแปดสิบห้าเสนอเงินหนึ่งแสนล้าน